ในการทอดผ้าไตรสดับปกรณ์บังสุกุล และเป็นประธานวางช่อจันทร์ดอกไม้จันทร์ ในวันนี้ไว้ณโอกาสนี้ว่าด้วยความเคารพรักอันสูงยิ่งครับและทางเจ้าภาพก็ขอขอบพระคุณด้วยความดีวันนี้ทางเจ้าภาพก็ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติไว้ณโอกาสนี้ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูง ครับวันนี้พี่น้องมาร่วมส่งดวงจิตอุทิศวิญญาณของผู้วายชน เพื่อจะได้ไปสู่สุคติไปสัมปรายภพเบื้องหน้านั้น เราทุกคนทุกท่านมาร่วมงานร่วมบุญร่วมกุศล ในภายในงานก็ดี มาที่ทางเจ้าภาพอาจจะขาดตกบกพร่องประการใด ไม่ว่าจะภายในงานบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านก็ดี อาจจะขาดตกบกพร่องในการทักทายพี่น้องในการต้อนรับเลี้ยงดูพี่น้อง อาจจะขาดความเคารพ และด้วยสายใยไมตรีจิตอันดีงามซึ่งกันและกัน วันนี้เราได้มาทำหน้าที่ อันเป็นสิริมงคล มาทำหน้าที่เพื่อส่งดวงจิตวิญญาณของผู้วายชน ขึ้นไปยังศาลาเมรุ ศาลาเมรุนั้นก็เปรียบเสมือน ยอดเขาพระสุเมรุอันสูงส่ง ที่อยู่อาศัย มีในความเชื่อของเจ้าความเปรียบเสมือนที่อยู่อาศัยของเทพเทวดาเพราะฉะนั้นเรามาส่ง นางจำนาญ พูลพิพัฒน์เพื่อให้ขึ้นสู่เมรุ ก็เพื่อจะได้ไปพบเทพเทวดาเพราะเมรุนั้นที่สูงที่สูงสุดในโลกนี้ก็คือที่อยู่อาศัยของเทพเทวดาวันนี้เรามาส่งให้ท่าน ไปพบเทพเทวดาณ เมรุนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราได้มา วางดอกไม้จันทร์ มาร่วมกันอธิษฐานการทอดผ้า กันทุกคนทางเจ้าภาพก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้มี ด้วยความผูกพัน อันดีเยี่ยมที่เราทุกคนทุกท่านมาร่วมงานในวันนี้ดาให้เกียรติมาวันนี้คุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ว่าด้วยความเคารพ เป็นอย่างสูงและหลังจากนี้ถ้าหากว่าท่านเสร็จภารกิจแล้ว ท่านจะเดินทางกลับบ้านก็ขอทุกท่านเดินทางกลับท่านครับวันนี้ด้วยความรักมีความห่วงใยซึ่งกันและกันเราทุกคนทุกท่านให้เกียรติซึ่งกันและกันเจ้าภาพถ้าหากว่าเจ้าภาพขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับวันนี้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พี่น้องจะเดินทางกลับบ้านไปถึงบ้านแล้ว ถ้าหากว่าพี่น้องท่านผู้เกียรตินึกสิ่งอันใดก็ให้สมความปรารถนา พึงสิ่งที่พึงปรารถนาขอให้สมฤทธิ์สำฤทธิ์ผล ในการงานในหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละท่านจงประสบแต่ความสุขจงประสบแต่ความเจริญทุกคนทุกท่านด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกคนทุกท่านครับวันนี้ผมท่านผู้เกียรติไว้ณโอกาสนี้ด้วยความเคารพทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ถือว่าเราให้เกียรติเดินทางกันมาจากใกล้บ้านไกลบ้านที่มาร่วมงานก็ถือว่าเราทุกคนทุกท่านมาด้วยความรักมาด้วยความผูกพันสายโย มีแต่ความเจริญนึกสิ่งอันใดให้ได้สมความปรารถนา